ครับพระจืดครับโอ๊ต ปราโมทย์ครับทุกคน
พักกลางวัน
ยังไงครับวันนี้ฮะได้แบบ
โอ้จริงๆตื่นเต้นมากอยากให้ฉายตั้งนานแล้วเพราะว่าตอนที่เราดู draft แรกที่ตัดออกมาภาพยนตร์เราสนุกมากแล้วก็ตอนถ่ายก็สนุกแล้วพอเราดูก็สนุกอยากให้แฟนๆทุกคนได้ดูแล้วก็วันนี้ก็สนใจแล้วครับก็คืออยากฝากทุกคนไปดูอาตมาฟ้าผ่ากันเยอะนี่ก็คือทีมงานของเรา
เล่นเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
เป็นพระเอก
ด้วย
เป็นพระที่เป็นตัวเอก เจ็บใจนะเจ็บใจนะเจ็บใจนะานๆได้เป็นพระเอกทีแล้วเป็นพระก็ได้เนี่ย
น
เจ็บปวด
ต้องไม่หรอ comedy อะไรเงี้ยเราดูไม่ถนัดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่คนซีเรียส ไม่จริงๆแล้วอ่ะเป็นพระแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดตลกเอิร์กอาร์ขนาดนั้นก็ยังมีความสำรวมอยู่แต่ว่าด้วยสถานการณ์บางอย่างมันพาไปทำให้พระอาจจะต้อง มีบาง react ที่มันต้อง เหมือนจริงสมจริงบ้างเพราะว่ามันมีทั้งสีฟ้าผ่ามันมีทั้งหัวอะไรเต็มไปหมดในเรื่องครับ
จีวรบินเลยไหมครับพี่โอ๊ตขา
จีวรชี่ต้องเข้า ต้องเข้าจีวรชี่ต้องเข้า
เอาผลมากค่ะ ผู้หญิงในท่ามกลางของ
ค่ะ คือในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นจวงในเรื่องไม่แต่งหน้าวันนี้เก็บกด
แต่งเลย
ก็เลยจัดหนักมาให้ดูในวันนี้เพราะในเรื่องเนี่ยจะเป็นสาวชาวบ้านแต่ว่าความน่ารักคือเป็นคนคลั่งรักค่ะตกหลุมรักคนนี้ แบบรักเขาหลงเขาอยากให้เขาแบบมีเราคนเดียวก็เลยเป็นที่มาของเรื่องอะไรเงี้ย
มาแล้วคาริมาแล้ว
มาเลย
ฝนต่อลูก
ได้ค่ะนั่นแหละก็แบบว่าเฮ้ยกลัวเขาไม่รักเราคนเดียวก็เลยแบบว่าต้องสาบานนะว่าจะรักเราคนเดียวบอกว่าอย่าทำให้ฟ้าผ่านะแต่ยังไงคะ
กา
คำสาบานของเรามันยังไงคะ
คำสาบานของเรานะมันก็ไปตกอยู่กับพระจืด
เวรกรรม
เวรกรรมตกที่นี่เพราะว่าเขามีการผูกดวงผูกกรรมกันไว้
ใช่
ซึ่งในหนังนี่เป็นยังไง
ต้องไปดูกัน
ต้องไปดูกัน ได้บอกนี้ก็จริงๆผมบอกได้แต่ว่า
อย่าบอกสิ
เป็นผู้แท้กันมาก่อนหรือชาติปางก่อนหรือเปล่า
เวอร์ เวอร์
พี่เชื่อเรื่อง
แพ้เวอร์เวอร์เลย สุด
อ่ะคาริ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาหายใจก่อน
สาว
ค่ะ
อีกหนึ่งสาวของเรื่องนี้เราเห็นบอกว่าฉีกกับการที่จะเป็นตัวเองมาก
พลิกบทบาทสุดๆเลยค่ะก็คืออยากจะพูดสัมภาษณ์แบบเป็นทางการนิดนึงเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทำการบ้านเยอะแล้วก็ตั้งใจทุ่มเทแบบสุดๆ
จนจะอินแล้วนะ
สัมภาษณ์ที่ดูปลอมเลย
ก่อนแล้วกดเละปากอะไรอ่ะ กดเละปากอะไรอ่ะ
หน้าหนูออกเหรอ
คือพูดเรื่องจริงไงให้ดูปลอมงงมาก
ไม่ได้เป็นตัวเองเลยเหรอคะคาริค่ะเรื่องนี้
คือนอกจากการที่ต้องพูดจาผงผางดูเป็นคนก้าวร้าวปากแบบไม่ดีแล้วและยังเป็นคนมั่นใจในตัวเองอีกรู้สึกว่าแบบมัน talented สุด
ฟ้าผ่าเลยไหมครับ
ๆปากเปียง
เห็นว่าเรื่องนี้เขมรพูดภาษาเขมรด้วย
แต่ก็คือพูดค่ะแต่ไม่ต้องคาดหวังเยอะไม่ได้พูดทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พูดก็เลยอ้างนิดนึงแบบโชว์
อยู่กับตัวแบบเอาหัวใส่ฮาทั้งนั้นเลยครับเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ถึงบอกว่าต้องพยายามมากเพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้มาแบบทั้งเรื่องอะไรเงี้ยก็พยายามจะเหมือนมาแล้วให้คนจำได้นิดนึงไหนๆก็ได้เล่นหนังทั้งทีอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เรื่องนี้เรื่องงานยากงานโหดเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะพี่ป๊อป
อ๋อใช่ครับโอ้โห
ขึ้นสลิง
ขึ้นสลิงขึ้นสลิง เหวนรกเหวสุวัตแล้วก็มีเล่นกับสัตว์เล่นกับ green screen พญานาคกระสือ
คุ้มแล้วเนาะ
ทุกอย่างคุ้มแล้ว
ไปถึงที่มาครบแล้วเนาะ
แล้วสลิงเรื่องเนี้ยเป็นแรงคนนะที่ต้องยกสองคนเนี้ย จริงสาบานเนี้ยเหมือนหน้าเหมือนตอนแรกจะพูดจริง
แล้วยกสองคนนี้เสร็จแล้วต้องไปยกคาริสา
แล้วมันฟิวแบบปึ้มอ่ะเขาลืมถอดตัวคนออกอ่ะ
เขายกอ่ะเขาก็จะวัดน้ำหนักตัวว่าโอ๊ตกับป๊อปเนี่ยผู้ชายดึงประมาณ10 คนแล้วเขาก็ดึงดึงดึงมาครึ่งวันแล้วถึงเวลาเปลี่ยนเป็นคาริสาผู้กำกับก็ลืมบอกก็ยังใช้แรง10 คนเหมือนเดิมมีคาริไม่ทะลุ เพดานออกไป
โดดเป็นแอนท์แมนเลย
เกือบตายแล้ว
ค่ะ
คาริใช้แรงขึ้นแบบว่าไวกว่าทั้งสองหนุ่มเหรอคะหรือไง
ไวมากไวจนรู้สึกแบบเฮ้ยแบบตกใจเหมือนเล่นข้างในแล้วมันรู้สึกเสียวมากมันเหมือนแบบเร็วแบบเร็วอ่ะใช่
ก็ถือว่าคุ้มไปแล้วเล่นแบบโอ้โหแบบหนักหน่วงเลย
แต่ว่าจริงๆไม่ได้มีแค่เราสี่คนมีแบบน้องๆเด็กวัดอีกครับผมมีน้องโอ่งด้วยที่เล่นด้วยกัน
โอ้จริงๆกว่าจะมาถึงก็ผ่านหลายอำเภอเลยนะเนี่ย
อำเภออะไรบ้าง
นี่
อะไร
เด็กวัด
เด็กวัดครับเด็กวัดครับเด็กวัดเด็กวัด
จบเป็นยังไงบ้างครับ
สามคนเราต้องไปช่วยพี่โอ๊ตนั่นเองนะครับเพื่อไปทำภารกิจแก้กรรม ของพี่ป๊อปเขาจะมีอาชัยเป็นหัวหน้า หัวหน้า
หัวหน้า
ครับผมโอ้ทั้งขึ้นสลิงทั้งถ่าย blue screen
ของเขา
ไม่จะบอกของคนอื่น
อ๋อ
ของผมอยู่แต่ในวัดนะแล้วก็เดินเดินโอ้ร้อนมากแต่เราทุ่มทุนร้อนเนี่ยพอๆกับวันนี้
ใช่ร้อนมาก
ร้อนมากร้อนมากครับผมแต่เราก็ทุ่มเทออกมาน่าจะพี่ๆน้องๆน่าจะชอบน่าจะตลกน่าจะชอบ
ครับผมก็สนุกสนานกันไปครับเฮฮาภาษาตลกพวกเราทำให้ช่วยให้เขาเรียกว่าทำให้คนดูได้มีรอยยิ้มกลับไปให้มีความสุขในช่วงเทศกาลกลับบ้าน
เรื่องแรกด้วย
เรื่องแรกด้วย
ในหนังมีรอยสักไหม
ในหนังมีรอยสักครับ
อ๋อสักตรงไหน
เอาอีกแล้วพอแล้วเราไปตัดตลกอีกแล้วเวลามันน้อย
จะบอกว่าเป็นหมอผีก็ต้องมีรอยสัก
นอกจากเขาเรื่องแรกแล้วมีน้องชายผมคนหนึ่งเรื่อง
นี่เรื่องแรกของเขาเหมือนกันนี่
พี่โอ่ง
เดบิวต์
แล้วเวลาน้อยมึงเรียกมันทำไม
ไม่เดบิวต์แล้ว
พี่โอ่งเข้ามาตรงกลางเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ตรงกลางยืนซ้อนพี่ป๊อปไป
มาแล้วพี่โอ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ต้องโกนหัวแล้วก็ห่มผ้าเหลืองด้วยนะครับ
ใช่นั่นคือกดกูโอ้ย
เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับที่ เล่นเป็นลูกน้องหมอผีเป็นลูกน้องพี่ปักเป้านะฮะ ลูกหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นหูเป็นตาแล้วก็คอย support ลูกพี่แล้วก็คอยอวยแค่นั้นเองเพราะว่าลูกพี่เรานี่เก่งที่สุด
นโยบาย
ใช่นโยบายของพรรคเรานะครับ
ไม่ใช่เลือกตั้ง
เป็นเลือกตั้ง
การันตีความฮาความสนุกของอาตมาฟ้าผ่าเลยค่ะ
ครับ
ผมเหรอ
มันมาเปลี่ยน
พี่เลย
ผมเหรอ
พี่เลย
พี่ป๊อปดีกว่า
เดี๋ยวนะ
เป็นขอทาง
พื้นที่ก็ตั้งเยอะทำไมต้องให้มึงมาอยู่ซ้อนกู
อ่ะ เพราะว่าเราคู่กัน
คือผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขแน่นอน ในโรงไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับแฟนกับครอบครัว ในช่วงเวลาที่เป็นช่วงวันหยุดแบบนี้นะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันตั้งแต่วันที่ 6 นี้จนไปถึงวันเดือนสงกรานต์อะไรนะวันสงกรานต์น่ะ สนุกแน่นอน ขอบคุณครับ
เป็นของขวัญวันสงกรานต์ให้กับแฟน
ใช่ครับ มาสนุกสนานกันในโรงนะครับ
ต้องดูครับเรื่องนี้